สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบฮีโร่ สำหรับวาระที่เราจะนำมาพูดคุยกันภายในคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลย นั่นก็คือผมจะมาทำการพูดถึงเวอร์ชั่นด้านชั่วร้ายของตัวสตีเฟน สเตรนจ์หรือหมอแปลก Doctor Strange Sorcerer Supreme แห่งโลก เพราะว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับความเก่งแล้วก็ความมีศักยภาพในการเป็นจอมเวทสูงสุดของหมอแปลกของเราก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นที่ประจักษ์กันพอสมควรแล้วว่าเขาน่าจะเป็นคนที่คู่ควรกับตำแหน่งในตอนนี้ แม้ว่าในบางครั้งตัวเขาอาจจะมีอีโก้ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากจนเกินไปและในบางครั้งก็อาจจะมีการละเลยข้อห้ามบางส่วนรวมไปถึงไม่ฟังคำเตือนของคนรอบตัว เรียกสั้นๆว่าร้อนวิชานะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้พวกเราก็อาจจะกล่าวได้เลยว่าสตีเฟน สเตนนี่แหละก็คือคนที่เหมาะสมแล้วสำหรับตำแหน่ง Sorcerer Supreme ในยุคปัจจุบัน และกว่าที่ตัวเขาจะมาถึงปัจจุบันนี้ได้บางครั้งตัวเขาก็จำเป็นต้องอ่านเวทมนต์คาถาตำรามากมายจนทำให้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลของเขาเนี่ยมีจำกัด ดังนั้นแล้วสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลพื้นที่ในโทรศัพท์ที่มีจำกัดผมขอแนะนำนี่เลย Terabox แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณสามารถเซฟงานรูปภาพรวมไปถึงวิดีโอได้บนระบบ Cloud Storage แทนที่จะเก็บไฟล์เหล่านั้นเอาไว้ในโทรศัพท์จนทำให้เกิดอาการเครื่องกระตุก ด้วยพื้นที่เก็บข้อมูลมากถึง 1024 GB หรือ1 TB เฉพาะสำหรับคนที่โหลดมาใช้ในตอนนี้ เพียงแค่โหลดมาก็ได้รับไปเลย1 TB แบบเต็มๆ มีการรับประกันความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่แกะกล่องอย่างการวิเคราะห์พื้นที่ว่างหรือ Space Analyzer ฟังก์ชันที่จะทำการวิเคราะห์และก็ประมวลผลพื้นที่ว่างภายในโทรศัพท์ของคุณ อีกทั้งยังเป็นการ backup แล้วก็สำรองข้อมูลไปในตัวและทำให้เราสามารถลบรูปที่มันไม่จำเป็นอาทิเช่นการที่มีรูปเซฟเอาไว้ซ้ำๆเยอะๆ และฟีเจอร์ที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือการที่เมื่อเราเปิดแอปขึ้นมามันก็จะมีคลังวิดีโอจากหนังสนุกๆให้พวกเราได้ดูกัน ซึ่งเราก็สามารถเซฟมาดูแบบออฟไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเมมจะเต็มเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า Terabox เขาให้มาถึง 1024 กิกะไบต์กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าจะเซฟรูปถึง 300,000 รูปก็ยังไม่สะท้าน ที่สำคัญเลยก็คือในตอนนี้ทางแอปมีกิจกรรมพิเศษที่ชื่อว่าแชร์ไฟล์ได้โบนัส เพียงแค่เราทำการลงทะเบียนร่วมกิจกรรมภายในแอป และทำการส่งไฟล์ให้กับเพื่อนในรูปแบบของลิงก์ได้ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอ หรือแม้แต่ไฟล์งานต่างๆ และเพียงแค่เพื่อนคนนั้นของเราทำการกดลิงก์เข้าไปพวกเราก็จะได้รับไปเลยแต้มสะสมเป็นเงินรางวัลแบบฟรีๆของจริงกันเลยทีเดียว ยิ่งแชร์มากยิ่งมีสิทธิ์มากถ้าหากว่าใครสนใจก็อย่าลืมรีบไปลงทะเบียนภายในแอป Terabox ก่อนที่กิจกรรมจะเริ่มไม่เช่นนั้นช้าหมดอดนะจ๊ะใครสนใจแอปดีๆแบบนี้ก็สามารถไปตามโหลดกันได้ที่ทาง Apple Store หรือทาง Play Store ได้เลย รายละเอียดทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้ว อย่ารอช้ากันเลยดีกว่าก่อนที่จะมีท่านสมาชิกคนใดบ่นว่าเนื้อหาภายในคลิปนี้เอ็งเกินนานไปไหมวะ มาเริ่มต้นกันด้วยหมอแปลกในเวอร์ชั่นชั่วร้ายผู้เดินทางมาจาก Counter Earth อย่าง Necromancer หมอแปลกแห่งจักรวาล Counter Earth จักรวาลที่พวก High Evolutionary ได้สร้างขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะเป็นการวิวัฒนาการมนุษยชาติ พวกมันได้ทำการจำลองโครงสร้างจักรวาลเสมือนที่มีการ based on มาจากจักรวาลหลักของ Marvel ในตอนนั้นอย่าง Earth 616 แม้ว่าจะเหมือนกันแต่ก็มีจุดที่แตกต่างเนื่องจากที่ว่าในจักรวาล Counter Earth Origin ของพวกฮีโร่เนี่ยแม้ว่าจะมีความคล้ายคลึงกับ Earth 616 แต่ว่าเรื่องราวของฮีโร่บางคนมันก็กลับตาลปัตรจนทำให้พวกเขาจากการที่กลายเป็นฮีโร่เนี่ยก็ก้าวเข้าสู่หนทางแห่งความชั่วร้าย หรือว่าเราจะเรียกคอนเซปต์ของ Counter Earth ว่ามันคือจักรวาล Dark Multiverse ของทางฝั่ง Marvel นั่นแหละครับผม หนึ่งในฮีโร่ที่เกิดเรื่องราวจนกลับตาลปัตรและทำให้เขาก้าวเข้าสู่หนทางแห่งความชั่วร้ายเลยก็คือตัวสตีเฟน สเตรนจ์หรือหมอแปลก ในจักรวาลแห่งนี้เขาจะใช้ชื่อว่าตัว Necromancer ซึ่งก็จะมีเรื่องราวส่วนใหญ่คล้ายคลึงกับตัวสตีเฟน สเตรนจ์ในจักรวาลหลักเลย แตกต่างกันเพียงแค่ว่าในจักรวาลแห่งนี้ตัวบารอนมอร์โดหลังจากที่มันได้ทำการสังหารตัว Ancient One หมอแปลกจะไม่ใช่คนที่มีจิตใจอ่อนโยนเหมือนกับในจักรวาลหลักเนื่องจากที่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วตัวเขาก็ไม่สามารถให้อภัยศิษย์พี่ของเขาได้ จนทำให้ทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กันและคนที่เป็นฝ่ายชนะและสามารถสังหารอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยก็คือตัว Doctor Strange หลังจากที่สตีเฟนทำการสังหารศิษย์พี่แล้วก็แก้แค้นให้กับผู้เป็นอาจารย์ได้แล้ว ตัวเขาก็เริ่มเกิดอาการลุ่มหลงในพลังที่ตัวเองมีและเริ่มมีความคิดที่จะใช้พลังเวทของเขาเนี่ยในการพิชิตโลก สตีเฟนจึงได้ทำการศึกษาเวทมนต์คาถาต้องห้ามมากมายใน Book of the Vishanti จะทำให้เขาสามารถใช้เวทมนต์เพื่อ summon ตัวตนแห่งจักรวาลอย่างตัว Eternity ให้มาปรากฏตัวต่อหน้าเขาได้ โดยมีจุดประสงค์ที่พวกเราก็น่าจะพอเดากันได้แล้วนั่นก็คือการ summon กระสอบทรายระดับจักรวาลตนนี้ขึ้นมาเพื่อดูดพลังแห่งจักรวาล แต่ทว่าความกล้าแกร่งของเขาในฐานะของ Necromancer ก็ยังไม่มากพอจึงทำให้เขาถูกตัว Eternity กลืนกินและขังเอาไว้ในร่างกายของมัน ซึ่งภายหลังการกระทำในจุดนี้ของตัว Eternity ที่ดูดกลืนตัว Necromancer เข้ามาในร่างกายของตนเนี่ยมันจะส่งผลให้ตัวละครตัวนี้สามารถเดินทางมายังจักรวาลหลักของมาเวลได้ เมื่อมันสามารถหลุดมายังจักรวาล Earth 616 ได้มันก็ได้เข้าต่อสู้กับตัวหมอแปลกแห่งจักรวาลนี้ ในตอนแรกด้วยความอวยของบทจึงทำให้ในศึกแรกตัว Doctor Strange ก็ไม่สามารถสู้กับ Necromancer ได้เลย แต่ว่าจนแล้วจนรอดในตอนท้ายตัว Necromancer ก็ได้พลาดท่าให้กับมันสมองอันแสนแยบยลของตัวหมอแปลก จนหลงกลให้กับอุบายแบบเรียบง่ายเลยก็คือตัวหมอแปลกเนี่ยทำการหลอกให้ Necromancer ใช้พลังของตัวเองมากจนเกิดการ overload เนื่องจากที่ว่าหากเจ้าตัวเข้าไปบวกกับ Necromancer แบบตรงๆที่มีพลังส่วนหนึ่งของตัว Eternity อยู่จากการอยู่ในร่างกายของมันมานานเนี่ยเขาก็คงไม่อาจจะสามารถเอาชนะได้เหตุนี้เองจึงทำให้หมอแปลกเนี่ยชนะด้วยกำลังไม่ได้ก็ต้องชนะด้วยเล่ห์ ในท้ายที่สุดแล้ว Necromancer ก็ปล่อยพลังมากจนเกินไปจนทำให้เขาแพ้ภัยตัวเองแล้วก็ระเบิดหายไปในที่สุด คนที่ 2 เลยก็คือซอมบี้ Doctor Strange หมอแปลกแห่งจักรวาล Earth 2149 จักรวาลที่เป็นต้นกำเนิดของเรื่องราวในซีรีส์ที่มาเวลย้อมขายอยู่บ่อยครั้งอย่าง Marvel Zombie ซึ่งทางช่องเราก็เคยได้ทำไปแล้วนะครับถ้าหากว่าใครสนใจก็คลิกตัว i ด้านบนได้เลยนะ ในโลกแห่งนี้ครั้งหนึ่งตัวหมอแปลกเนี่ยเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ต้องการจะหาทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับซอมบี้ระบาดที่เกิดขึ้นในจักรวาลแห่งนี้ เขานั้นได้ทำการดิ้นรนเอาตัวรอดและก็สู้อย่างสุดใจเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดแต่ว่าจนแล้วจนรอด ตัวเขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในกองทัพของ Marvel Zombie ที่คอยออกล่ากินเนื้อมนุษย์ที่ยังคงเหลือรอดในจักรวาลแห่งนั้น แต่ส่วนใหญ่บทบาทของซอมบี้ Doctor Strange เนี่ยก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรที่โดดเด่นมากในช่วงแรกเป็นเพียงแค่ตัวละครประกอบฉาก จนมาถึงในเรื่องราวที่เขาเริ่มมีบทบาทเด่นขึ้นมานั่นก็คือในเหตุการณ์ของ Marvel Zombie 3 Zombie Doctor Strange เรียกได้ว่าเขาเป็นตัวแปรสำคัญมากเลยนะที่ทำให้พวกเหล่าบรรดาซอมบี้ในจักรวาล Marvel Zombie ที่ถูกขังไว้ในจักรวาลเดียว สามารถหาช่องโหว่แล้วก็เดินทางไปยังจักรวาลคู่ขนานอื่นๆแล้วก็เริ่มกลืนกินสิ่งมีชีวิตในจักรวาลนั้นๆได้ โดยหน้าที่หลักของหมอซอมบี้เลยก็คือการใช้พลังเวทของเขาในการนำทางและก็ดูลาดเลาจักรวาลคู่ขนานต่างๆ ก่อนที่พวกมันจะใช้รอยแยกระหว่างมิติในการเดินทางไปกลืนกินจักรวาลนั้นๆแต่อย่างไรก็ตามในเหตุการณ์ครั้งนี้หมอซอมบี้ก็เป็นได้เพียงแค่โอเปอเรเตอร์นำทาง เนื่องจากผลพวงในการต่อสู้จากภาคก่อนๆที่ตัวเขาได้เคยเข้าต่อสู้กับผู้รอดชีวิตอย่างแมกนีโต การต่อสู้ในครั้งนั้นแม้ว่าตัวแมกนีโตจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เนื่องจากแพ้จำนวน แต่จากการเข้าปะทะกันในครั้งนั้นมันก็ได้ส่งผลให้สมองของซอมบี้ Doctor Strange ได้รับความเสียหายมากจนเกินไป ก็เลยส่งผลให้หมอซอมบี้โดน nerf อย่างหนักและทำให้เขาสามารถใช้คาถาได้มากสุดก็เพียงแค่2คาถา หนึ่งในนั้นเลยก็คือคาถาที่ใช้ในการระบุและก็แอบส่องไปยังจักรวาลคู่ขนานต่างๆ 3 มอโด Doctor Strange เรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในเวอร์ชันด้านชั่วร้ายของหมอแปลกแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ตัวสตีเฟนสเตรนจ์เนี่ยก็ตาม เป็นเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในหัวเล่มของ What If เล่มที่ 40 ตามชื่อเลยนี่จะเป็นจักรวาลที่ตัวบารอนมอโดได้กลายเป็น Sorcerer Supreme เนื่องจากที่ว่าในจักรวาลแห่งนี้มอโดจะร่วมมือกับไนท์แมร์เพื่อขัดขวางไม่ให้ตัวสตีเฟนได้กลายเป็น Sorcerer Supreme ตามที่พวกมันได้เห็นในนิมิต ด้วยการใช้พลังของพวกมันทั้งสองคนเพื่อเข้าควบคุมตัวจอมเวทสูงสุดในตอนนั้นอย่าง Ancient One เพื่อบงการให้ Ancient One มอบตำแหน่ง Sorcerer Supreme ให้กับตัวมอโด เมื่อตัวสตีเฟนได้เดินทางมาขอความช่วยเหลือที่คามาทาจึงทำให้ตัวสตีเฟนเนี่ยได้รับความรู้ไปเพียงแค่การทำสมาธิแบบพื้นฐาน เพราะว่าในตอนนั้นทั้งตัว Ancient One ที่ถูกควบคุมแล้วก็มอโดไม่คิดที่จะสอนให้ตัวสตีเฟนได้ก้าวเข้าสู่หนทางแห่งการเป็นจอมเวท แม้ว่าจะไม่ได้รับความรู้อะไรกลับไปเลย แต่ว่าตัวสตีเฟนก็ถูกตัวไนท์แมร์เจ้าแห่งฝันร้ายเข้าเล่นงาน จนทำให้ตัวเขาจะต้องย้อนกลับมาขอความช่วยเหลือจากตัวมอโดที่เป็น Sorcerer Supreme ในตอนนั้น แต่ว่ามอโดก็ตอบกลับไปเลยว่าไม่ ก่อนที่ตัวเขาจะใช้พลังเวทมนต์เพื่อกักขังตัวสตีเฟนเอาไว้ในฝันร้ายของตัวไนท์แมร์ตลอดกาล และหลังจากนั้นไม่นานในตอนที่ดอมมามูมาบุกโลกตัวมอโดของเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลย ตัวมันก็ได้ปล่อยให้ไนท์แมร์แล้วก็ตัวดอมมามูสู้กันเองจนทำให้มันก็ไม่ต้องออกแรงอะไรเลย คนที่ 4 เลยก็คือ Doctor Strange แห่งจักรวาล Earth 938 เช่นเดียวกับคนก่อนเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นใน What If เล่มที่ 52 เป็นเรื่องราวที่ตัวสตีเฟน สเตรนจ์ไม่ได้มากลายเป็น Sorcerer Supreme แต่คนที่มารับหน้าที่นี้ไปเลยก็คือตัวดร.ดูมหรือวิกเตอร์วันดูมที่ในจักรวาลแห่งนี้เขาเป็นลูกศิษย์ของตัว Ancient One เนื่องจากที่ว่าในจักรวาลแห่งนี้ดูมได้ใช้กำลังเพื่อขู่มอโดว่าหากคิดจะทำอะไรตลบหลังเขาแล้วก็เขาฆ่ามอโดแน่ เมื่อถึงคราวที่ตัวสตีเฟนจะต้องเดินทางมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับศาสตร์เวทมนต์เพื่อรักษามือเขาแทนที่ตัวเขาจะได้พบกับตัว Ancient One กลับกลายเป็นว่าตัวเขากลับต้องมาพบกับดร.ดูมเสียก่อนซึ่งดูมก็ได้แก้ปัญหาเกี่ยวกับมือของสตีเฟนด้วยการตัดมือของหมอทิ้งและเปลี่ยนมาให้ตัวสตีเฟนใช้มือของดูมบอดแทนที่มือที่เสียไปดังนั้นแล้วจึงทำให้เรื่องราวในจักรวาลนี้ตัวสตีเฟนก็ไม่ได้ร่ำเรียนวิชาเกี่ยวกับศาสตร์เวทมนต์เนื่องจากที่ว่าเขาก็ได้รับมือใหม่กลับไปแล้วตำแหน่ง Sorcerer Supreme ในจักรวาลแห่งนั้นจึงตกกลายเป็นของลูกศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของ Ancient One อย่างดร.ดูม แม้ว่าการเป็นจอมเวทสูงสุดของตัวเขามันอาจจะใช้วิธีการที่ค่อนข้างจะรุนแรงและก็เด็ดขาดไปบ้างแต่อย่างน้อยเขาก็ยังเป็นจอมเวทสูงสุดที่ดีจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ที่ตัวเขาได้เข้าต่อสู้กับดอมมามูจนบาดเจ็บสาหัส ในตอนนั้นเพื่อรักษาชีวิตและก็ร่างกายที่บาดเจ็บของตัวเขาจึงทำให้ดร.ดูมติดต่อไปหาศัลยแพทย์มือดีอย่างตัวหมอแปลก ซึ่งใครที่อ่านมาถึงจุดนี้ก็คงจะคิดว่าดร.ดูมขอให้หมอแปลกช่วยผ่าตัดแล้วก็รักษาตัวเขาใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นตัวเขาคนนี้ก็คงจะไม่เข้ามาอยู่ภายในคลิปนี้หรอกครับเพราะว่าหลังจากที่ตัวหมอแปลกของเราได้เดินทางมาหาตัวดร.ดูมแทนที่ตัวเขาจะได้รับการรักษาแบบคนปกติดร.ดูมกลับตลบหลังตัวสตีเฟนด้วยการใช้ดูมบอทจับตัวสตีเฟนแล้วก็ย้ายคลื่นสมองของตัวเขามาไว้ในร่างของสตีเฟนง่ายๆเลยก็คือมันคือการยึดร่างของหมอแปลกเพื่อทำให้หมอแปลกกลายเป็นดูมคนใหม่ เหตุนี้เองจึงทำให้วิกเตอร์วอนดูมก็สามารถรอดชีวิตมาและก็ใช้ชีวิตอยู่ในร่างของตัวสตีเฟนสเตรนจ์ 5. Void Doctor Strange หลังจากที่เราโลดแล่นมากันในจักรวาลคู่ขนานต่างๆนานาของมาเวลกันมามากมายในครั้งนี้พวกเราก็มาดูเวอร์ชั่นชั่วร้ายของหมอในจักรวาลหลักกันดีกว่า เหตุการณ์ที่ผมจะกล่าวขึ้นมาต่อไปนี้มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่โลกิมีความรู้สึกว่าหมอแปลกไม่คู่ควรกับตำแหน่งจอมเวทสูงสุดเนื่องจากโลกิมองว่าตัวหมอแปลกยังไม่มีความพร้อมกับภัยอันตรายที่กำลังจะมาเยือนโลกในครั้งต่อๆไปเขาจึงมีความต้องการที่จะชี้นำให้ตัวสตีเฟนเนี่ยกลายเป็น Sorcerer Supreme ที่ดีกว่าเดิมแต่ด้วยความที่ว่าโลกิก็เป็นคนซินเดเรที่ก็ไม่ใช่ประเภทที่จะเดินไปบอกตรงๆว่าตัวนายยังไม่พร้อมนะเดี๋ยวฉันฝึกให้นะสตีเฟน เขาจึงได้เลือกใช้วิธีการที่จะกระตุ้นตัวสตีเฟนด้วยวิธีการที่มันค่อนข้างจะซับซ้อนด้วยการชิงตำแหน่งของ Sorcerer Supreme มาจากตัวเขาซึ่งตามกฎของพวก Sorcerer Supreme Sorcerer Supreme คนก่อนก็จำเป็นต้องมอบทั้งพลังและก็ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์เวทมนต์ให้กับคนปัจจุบัน จึงทำให้หมอแปลกก็ต้องจำใจมอบทั้งพลังเวทและก็ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์เวทมนต์ของเขาให้กับโลกิที่กลายเป็น Sorcerer Supreme ส่วนตัวเขาก็กลับกลายเป็นคนธรรมดาแล้วก็ไปเปิดคลินิกรักษาสัตว์เนื่องจากที่ว่าในตอนนี้ใบแพทย์ของเขาถูกยึดก็เลยต้องไปสอบใบแพทย์ใหม่แล้วก็มารักษาสัตว์แทนและทำให้เขาได้พบเจอกับมิตรภาพในรูปแบบใหม่อย่างสุนัขที่มีชื่อว่าแบท จากนั้นโลกิก็ได้แกล้งออกเชิงที่จะเอาจริงด้วยการที่จะพยายามใช้เวทมนต์ที่ตัวสตีเฟนได้แอบซ่อนเอาไว้เนื่องจากที่ว่ามันเป็นเวทมนต์ต้องห้ามแล้วก็อันตรายมาก เมื่อสตีเฟนได้รู้เรื่องนี้ตัวเขาก็พยายามที่จะไปหยุดไม่ให้โลกิใช้แต่ทว่ามันก็เกิดการปะทะกันของทั้งสองฝ่าย การต่อสู้ในครั้งนั้นมันได้ส่งผลให้แบทสุนัขคู่ใจตัวใหม่ของหมอเนี่ยเสียชีวิต หลังจากนั้นจึงทำให้ตัวสตีเฟนของเราสวมบทบาทจอห์นวิกใครฆ่าหมาชันนะครับแล้วก็ออกตามล่าโลกิ แต่ก่อนที่ตัวเขาจะเดินทางไปตบเกรียนโลกิตัวเขาก็จำเป็นต้องเอาขุมพลังในรูปแบบใหม่มาใช้เสียก่อน สตีเฟนจึงได้เดินทางไปขอความช่วยเหลือจากเซนทรีแล้วก็เดินทางไปยังแอสการ์ดเพื่อดูดซับเอาพลังจากต้นไม้อิกราซิลมาใช้ จนทำให้ตัว Doctor Strange ได้รับฟอร์มใหม่นั่นก็คือฟอร์มที่ได้รับพลังมาจากต้นไม้แห่งโลกอย่างอิกราซิลที่มันก็ทำให้ตัวเขามีพลังมากพอที่จะเข้าต่อสู้กับ Sorcerer Supreme ที่เป็นเทพเจ้าแห่งการหลอกลวงอย่างตัวโลกิได้อย่างสูสี แต่แม้ว่าจะใส่สุดแล้ว Doctor Strange ก็ยังไม่สามารถเอาชนะโลกิในเวอร์ชันนี้ได้จึงทำให้เขาสูญเสียพลังของอิกราซิลไป จึงทำให้ตัวเขาจำเป็นต้องใช้ไม้เด็ดที่เขาไม่อยากจะเอาออกมาใช้เลยก็คือการใช้ The Void ด้านชั่วร้ายของเซนทรีที่ตัวมันก็ได้ถูกขังเอาไว้ใต้อาสมชั้นล่างสุดของ Sorcerer Supreme และก็แน่นอนตามสูตรพลังที่ต้องห้ามอะไรแบบนี้เมื่อตัวสตีเฟนของเราถูกมันควบคุม The Void ก็ได้เกิดการบ้าคลั่งและก็กลืนกินร่างกายของหมอแปลกไป ต้องลำบากให้โลกิใช้พลังเวทของทั้งโลกเพื่อปลดปล่อยตัวสตีเฟนออกมาจากการถูกวอยกลืนกิน และเมื่อทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกันเสร็จสิ้นแล้วด็อกเตอร์ก็รู้ว่าจริงๆแล้วโลกิหวังดีอยากให้เขาแข็งแกร่งขึ้น โลกิก็ขอโทษกับการที่ตัวเขาไปฆ่าหมาของหมอนะครับจึงทำให้ทั้งสองคนร่วมมือกันแล้วก็ปิดผนึกวอยอีกครั้งหนึ่ง ที่สำคัญเลยคือเรื่องราวทั้งหมดมันจะไม่บานปลายถึงขนาดนี้หากว่าโลกิไม่ได้ไปฆ่าหมาของหมอนะ ส่วนหมอแปลกในเวอร์ชั่นชั่วร้ายคนสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันภายในคลิปนี้เลยก็คือตัวสตีเฟน สเตรนจ์ที่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในซีรีส์ What If ตอนที่ 4 ของ Marvel ในจุดนี้จะมีการกล่าวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนที่ 4 ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูมาก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะ หนึ่งในสตีเฟน สเตรนจ์ที่เราจะได้เห็นกันในตอนที่ 4 ของ What If เนี่ยจะเป็น Doctor Strange ในเวอร์ชันที่เขาไม่ move on เพราะว่าเหตุการณ์ในจักรวาลแห่งนี้ตัวหมอจะไม่ได้สูญเสียมือไปจากอุบัติเหตุ แต่ว่าเขาจะสูญเสียแก้วตาดวงใจแล้วก็ยอดรักไป หมอแปลกในเวอร์ชันที่ไม่ move on ก็เลยพยายามที่จะใช้พลังของ Time Stone ในการย้อนเวลาเพื่อไปช่วยคนรักของตน แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จสักที ไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งตัวเขาก็ไม่สามารถช่วยเหลือคนรักของตนเอาไว้ได้ ดังนั้นแล้วเมื่อเพียงแค่พลังของอัญมณีมันไม่มากพอจึงทำให้ตัวเขาก็จำเป็นต้องแสวงหาขุมพลังใหม่ที่มากขึ้น เขาจำเป็นต้องแสวงหาขุมพลังในรูปแบบใหม่ที่กล้าแกร่งมากพอที่จะฝืนกฎแห่งจักรวาลได้ เหตุนี้เองจึงทำให้ Doctor Strange ในเวอร์ชันนี้ก็เริ่มถลำดำดิ่งลงไปสู่ด้านมืดของพลังจนไม่สามารถควบคุมตัวเองและก็กระหายในพลังที่มากขึ้นไปเรื่อยๆจนในตอนท้ายที่สุดแล้วการกระหายในพลังของเขาที่ต้องการจะแทรกแซงกฎของธรรมชาติเนี่ยมันก็ได้ส่งผลให้เกิดผลร้ายตามมามากมาย จริงๆ แล้วผมมองว่า Doctor Strange ในเวอร์ชันนี้เขาก็ไม่ได้เป็นเวอร์ชันที่ชั่วร้ายอะไรเลยนะ เพียงแค่ว่าตัวเขาไม่ move on แล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงกฎของธรรมชาติจึงทำให้เรื่องราวมันจบแบบไม่ค่อยสวย แม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไปก็เพื่อที่จะช่วยเหลือคนรักของเขา แต่ว่ามันก็คือสิ่งที่ผิดและแม้ว่าในตอนท้ายที่สุดแล้วเขาอาจจะรู้สึกตัว แต่มันก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างในตอนนี้มันจะสายไปเสียแล้วสำหรับการกลับตัวกลับใจกลับตัวเป็นคนที่ดีพอ เพราะในบางครั้งความรักที่มากเกินไปและความผูกพันที่มากเกินพอ มันก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งเดินบนเส้นทางที่ผิดและกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อยากจะเป็นได้เช่นกัน สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลย ถ้าหากว่าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะ ผมคิดว่าจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าพอทำไปทำมาก็ได้เพิ่งรู้ว่าตัว Doctor Strange ในจักรวาลคู่ขนานอื่นๆเนี่ยก็เป็นคนดีเหมือนกันเนอะเพราะว่าตัวเขาก็ไม่ค่อยมีด้านชั่วร้ายเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าด้านชั่วร้ายเหล่านั้นมันได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นอีโก้ของตัวละครตัวนี้ไปแล้วก็ว่าได้นะครับผมในจุดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนอะแต่หากว่าผมลืมหรือพลาดตัวละครตัวใดไปที่เป็น Doctor Strange ในเวอร์ชันชั่วร้ายที่ท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะเข้าเค้ากับภายในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมได้เลยนะ เอาเป็นว่านึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง HERO VERSE ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.